จับแล้วก่อนเนี่ย จับด้วยเด็ก
ยังไม่ได้จับเลย แม่ มาดิ ออกมา ไม่จับแล้วอยากได้ อยากได้ถ่ายถ่ายเซลฟี่ก็ได้แล้ว มือพึ่ง พึ่ง เอาพึ่งไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรให้น้องถ่ายเซลฟี่ ขอก่อนนะคะเอาถ่ายให้น้อง พี่เก๋ถ่ายให้น้องหน่อย
น้องจะร้องไห้อยู่แล้ว โอ้ยตายแล้ว ใช่หนูถอยออกมาไหมอ่ะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวขอเด็กด้วยนะคะเด็กคนนี้ใช่ไหมคะ เด็กพี่ห้านมีเด็กคนนึงค่ะ แล้วจะอุ้มยังไงขอให้เด็กเข้าหน่อยนะคะ
แม่เลยพี่แม่
ค่ะเด็กขอเด็กเข้าข้างหลังหน่อยนะคะ พี่ห้านพี่ห้านขอเด็กคนนึงค่ะพี่เก๋บอกพี่ห้านเด็กคนนึงพี่ห้านขาขอเด็กคนนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้ค่ะมาถ่ายให้ อ่ะมาตรงนี้ เอาตรงไหนวะ มาเข้ามาตรงนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะ
พี่หมีพี่หมีหันหันหน้ามันหน่อยลูก ดูคนถ่ายรูป
อ่ะ อะไรค่ะเชิญค่ะ หนึ่งสอง โอเคค่ะ น้องกลัว เด็กกลัวสาสา สา บายบายขอบคุณค่ะ จ๋าดู อยากได้ อยากได้ ยังไม่แน่ใจอ่ะไม่ได้ไปส่งเลย อยากได้ทอง ซองอะไรก็มีให้ทุกอย่าง หมดแล้วทองอ่ะ
อยู่นี่